ปเตียนว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง
เมื่อจึงจม
ทางช่อง YouTube นะคะ พบกับช่องของละไม ระยับศรี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามละไมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ละไมทำคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ละไมจะพาทุกท่านนะคะ เอามาม่าปลากระป๋อง สบู่ยาสีฟันยาสระผมนะคะแล้วก็เสื้อผ้า
เครื่องนุ่งห่ม
เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยนะคะ
เมียเนินมาไหนนี่
เดี๋ยวไปบ้านไหน บาย
ไอ้มาไหนนี่
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่ไฟไหม้นะคะ อยู่ที่บ้านหนองแต้ตำบลหนองยินทูนอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อยู่บ้านเลขที่ 11 นะคะ คุณแม่บัวแก้ว นะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บุญมานะคะ ที่มาต้อนรับค่ะ แล้วก็ขอบคุณท่านอบต.ด้วย วันนี้มาต้อนรับ
อบต. พิมานากชาติ
ดิฉัน ละไม ระยับศรีแล้วก็รวมถึงอบต.สมเพียรนาคศรีคุณแม่สุบินนะคะ ที่มามอบอาหารแห้งน้ำปลากระป๋อง
ด้วยอบต.
จ้าแล้วก็มีเสื้อผ้าค่ะ
ประจำ
ที่มามอบให้ตามกำลังศรัทธานะให้ทุกท่านนะคะได้ตอนนี้เป็นที่พักชั่วคราว ตรงนี้นะคะที่เป็น เพลิงไหม้อะค่ะ ไม่เหลือเลย
ได้นายกบอกแล้ว
ตอนนี้ ท่านผู้ใหญ่อบต.กำลังจะทำเป็นที่พักชั่วคราว ให้คุณแม่ ได้รู้จัก ท่านผู้ใหญ่บุญมา เดี๋ยวได้พูดคุยกับพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ใหญ่บุญมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาให้การต้อนรับนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางบุญมานิรไทย ผู้ใหญ่หมู่11นะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทีมงานที่ท่านได้มามอบสิ่งของเพื่อเป็นน้ำจิตช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ ในการที่คุณแม่ได้ประสบภัยครั้งนี้นะคะ ขอบคุณกราบนมัสการ พระคุณเจ้านะคะทุกรูป ทุกรูปแล้วก็พระในพระเถรานุเถระนะคะทุกองค์ที่มีจิตใจศรัทธาดิฉันในนามผู้ใหญ่บ้านก็ขอฝากน้ำจิตน้ำใจในช่วยเหลือคุณแม่ซึ่งยังขาดทุนทรัพย์นะคะ ที่ยังขาดทุนทรัพย์นะคะตอนนี้ในทีมงานของ น้องละไมนะคะก็มาให้ความช่วยเหลือฉะนั้นในส่วนตรงนี้ก็มีท่านสอบต.สมเพียร ระยับศรีแล้วก็มีคุณแม่บัวแก้วบุญประกอบผู้ประสบภัยอันนี้ก็ลูกชายท่านเป็นพิการ ไหนท่านสอบต.เนาะสอบต.อากชาติสอบต.วิหารอากชาตินะคะ แล้วยังไงก็ในส่วนที่ท่านมีจิตใจใส่ศรัทธา นะคะก็ให้ผ่านบัญชีของคุณแม่บัวแก้วบุญประกอบโดยตรง แต่วันนี้ก็ขอขอบพระคุณน้องคนสวยนะคะที่ท่านได้เอามอบปัจจัย
เราก็จะมอบปัจจัยด้วยนะคะ ตามกำลังศรัทธาค่ะ
ค่ะ
จ้า
ก็ขอสาธุสาธุขอให้ท่านมีความอายุมั่นขวัญยืนมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้ท่านเดินทางไปไหนไกลๆก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญสาธุ สุข
ละไมก็ขอขอบคุณกัลยาณมิตรของพระอาจารย์วิชัยสุภัทโทด้วยนะคะ ที่มีน้ำใจในทุกๆงานเลยนะคะ ที่ขอความช่วยเหลือท่านจะ ร่วมในการที่จะมีจิตศรัทธาร่วมกันในการที่จะช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากด้วยกันนะคะ เหมือนที่ช่วยเหลือน้องเราจะไม่ทิ้งกันตอนนี้ละไมก็จะช่วยในส่วนของอำเภอปรางกู่ก่อน แล้วก็ ในชุมชนของตัวเองก่อนในตำบลหนองเชียงทูนถ้า ใครที่ประสบความเดือดร้อน ในจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะคะ ที่ต้องการความช่วยเหลือจากละไมก็ติดต่อมาได้ค่ะ 093-059-0399 ค่ะ
และในส่วนของ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ทางช่อง YouTube ช่องของละไม ระยับศรีด้วยนะคะ
ดิฉันเป็นผู้ใหญ่หมู่11ก็ผ่านในเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรดิฉันก็ 085-045-7174 ผู้ใหญ่บุญมานิรไทยก็ผ่านเบอร์โทรดิฉันได้ค่ะ มีอะไรก็สอบถามแล้วก็ดิฉันก็จะแจ้งบัญชีของคุณแม่แก้ว ไปหาท่านอีกรอบหนึ่งในส่วนที่ท่านมีความตั้งอกตั้งใจที่จะมีการสนับสนุนในการสร้างบ้านให้กับคุณแม่ก็ขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและทุกวันนี้ ท่านได้มี เบื้องต้นเนาะทั้งปัจจัยแล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็อาหารแล้วก็ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นดิฉันในนามผู้ปกครองในนามตัวแทนของคุณแม่ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านสาธุ
จ้า จ้า ก็ อย่าลืมนะคะทุกท่านที่ ต้องการความช่วยเหลือนะคะของคุณแม่แก้ว ก็ผ่านโดยทางผู้ใหญ่ได้ค่ะติดต่อมาทางผู้ใหญ่หมู่11ตำบลหนองคูนอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะตอนนี้ กำลังศรัทธาที่แม่แก้วต้องการก็คือ
สร้างบ้าน
สร้างบ้านค่ะเพราะว่ายังไม่มีหน่วยงานไหนที่ยื่นมือเข้าช่วยใช่ไหม
ก็มีอยู่อบตที่น้องโตก็มาแล้วค่ะ
ทางอบต.แล้วก็ทางจังหวัดใช่ไหมก็ยังไม่พอ
แต่ก็ยังไม่พอ ยังขาดทุนทรัพย์อีกเยอะค่ะ
ยังขาดทุนทรัพย์อีกเยอะนะคะจากจุดเล็กๆที่ บางครั้งอาจจะไม่มีใครรับรู้นะคะ แล้วก็บางท่านที่มีทุนทรัพย์ที่เยอะที่ต้องการจะแบ่งปันนะคะก็ประสานงานมาทางผู้ใหญ่บุญมาได้ค่ะ
085-045-7174 ค่ะ
จ้า ก็ละไมก็ ขอให้ท่านติดตามในช่องของละไมย์ ระยับศรีนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ละไมในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ